สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Audi ที ที นะครับผม ตัวนี้นะครับ เอ่อ แรกๆ ออกไปก่อนก็ได้นะครับ ตอนนี้นะครับ เราฟัง เอฟ เอ็ม อยู่นะครับ
มาอย่างมา
แล้วเราเข้าเกียร์ถอยนะครับ ฮะ ตอนนี้ตัดกล้องนะครับ พอหมุนพวงมาลัยนะครับ เส้นมันสลับข้างกันนะครับ หมุน หมุน หมุนซ้ายไปขวาอย่างเงี้ยครับ หมุนขวาไปซ้ายอย่างเงี้ยครับ มันสลับกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราคืนครับ เราเข้ามาที่
ใครอยากให้แม่ตาย
ตั้งค่านะครับ
เวลาไปรดน้ำศพแม่
ตั้งค่า แล้วไปที่
หมอมันลาออกจากโรงพยาบาลอื่นเหลือแต่คนจน
รูปเฟืองนะครับ ไปที่รูปเฟืองมาที่โรงงานนะครับ
มันไม่จริง
มาเข้าในค่าโรงงานนะครับ
คนไข้ก็ด่าคนไข้ก็บอก
ใส่ password นะครับ
คนก็พูดที่สิบห้านาที
ยืนยันนะครับ
แค่เรื่อง
คราวนี้เราก็มาดูตัวเลือก
ระบบพัฒนาการสูงไม่แต่ เราต้องเข้าใจระบบนะครับ
โปรโตคอลนะครับ เราเข้ามาที่หมวดโปรโตคอลนะครับโปรโตคอลดั้งเดิม
พอเรา รู้เรื่องเข้าใจระบบศึกษาเรื่องความเป็น
กดมานะครับ มันก็จะมีให้เลือกเยอะแยะเลยครับ
เราก็จะต้องเข้าใจถึงเรื่องชีพจร
ของเราเรามาดูที่
ของอาชีพนี้ด้วย
สลับ track ย้อนกลับนะครับ
เราไม่ได้ใช้ระบบ
สลับ track ย้อนกลับเนี่ยมันถูก on อยู่
เชื่อ ผมยังดึงหมอจำเบ่ง
เราก็สั่ง off มันนะครับ
ผ่าตัดมา
พอสั่ง off เสร็จแล้วเราทดสอบเลยครับ
เรียกหมอจากศาสตราจารย์
ครับ
เพื่อนซี
ฮะ เราหมุน ได้แล้ว ตรงแล้วครับ หมุน หมุนไปทางขวา มันก็ไปทางขวานะครับ หมุนไปทางซ้าย มันก็ไปทางซ้ายนะครับ อันนี้คือตรงแล้วนะครับ พอตรงแล้ว ก็จบแล้วครับ
อยู่ที่นี้
แค่นี้เองครับ
รับนิระบอบเพื่อนซี
ปัญหาเผื่อใครเจอนะครับเผื่อใครเจอก็
ระบบ อากาศทั่วประเทศไทย
นำไปแก้ไขได้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็น
แต่ก็สนุกใช่ไหมครับ
รถเบนซ์ รถ บี เอ็มนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ใส่กล่องแคนไปแล้วหมุนเส้นเลี้ยวแล้ว
เชื่อเถอะ ฟังรายการนี้ได้แต่ประโยชน์มากมีมหาศาล
มันหมุนสลับข้างกันอย่างเงี้ยนะครับ
อาหารเป็นยา เป็นการแก้ไขดีที่สุด
ถ้าเกิดว่า
ดีที่สุด
ประตูเวลาเปิดประตูครับ
แล้วผมก็ฟังวันนี้ศิริราชนะ
มันจะขึ้นรูปประตูนี้ครับ ขึ้นมาถ้ามันสลับข้างกันก็ก็มาที่หมวดเดิมเนี่ยครับ มาที่ตัวเลือกโปรโตคอลเนี่ยครับ
อาหารไหน รู้นะ
แล้วก็ไปดูที่
เอา